ทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเรื่องโครงการ EEC เนี่ยหลายคนก็ยังสงสัยเอ๊ะดูเงียบๆไปเพราะในช่วงโควิดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยโครงการนี้ก็เดินหน้าไปตลอดนะครับอาจจะไม่ค่อยมีข่าวสารปรากฏออกมาบ้างแต่ล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ก่อสร้างนิคมอุตสาหกรรม Smart Park ผ่านระบบออนไลน์นะครับโดยการเชื่อมสัญญาณไปยังนิคมอุตสาหกรรม Smart Park จังหวัดระยองนะครับ โดยท่านนายกเนี่ยบอกว่าโครงการนิคม Smart Park เป็นโครงการภายใต้นโยบายไทยแลนด์ 4.0 การพัฒนานิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่เขตเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC ซึ่งมีความมุ่งหวังร่วมกันให้เกิดการกระตุ้นและพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยขับเคลื่อนประเทศไปสู่ประเทศที่มีรายได้สูงในอนาคตนะครับโครงการนี้เนี่ยรัฐบาลก็ให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเพื่อที่จะรองรับการพัฒนากลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายหรือที่เรียกว่า New S Curve ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่ ใช้นวัตกรรมการใช้เทคโนโลยีชั้นสูงในการผลิตและก็ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับและมันจะทำให้เกิดการขยายตัวในการลงทุนอุตสาหกรรมต่อเนื่องประเภทอื่นๆในพื้นที่ EEC นะครับ ซึ่ง โครงการนี้นะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดระยองในเนื้อที่ประมาณ 1,400 ไร่นะก็จะ สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่และกระจายรายได้สู่ชุมชนมูลค่าโครงการทั้งหมดประมาณ 2,370 ล้านบาทเศษจะรองรับการลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายโดยใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมขั้นสูงที่ทันสมัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับอย่างเช่นอุตสาหกรรมการบินและโลจิสติกส์กลุ่มอุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจรกลุ่มอุตสาหกรรมหุ่นยนต์และกลุ่มอุตสาหกรรมดิจิทัลเป็นต้นนะครับจะแล้วเสร็จประมาณ ปี 2567 นะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ ในพื้นที่ EEC นะครับจะเป็นตัวดึงดูดภาคธุรกิจจากต่างชาติก็ดีหรือในประเทศไทยก็ดีที่เขามีเทคโนโลยีสูงๆมาลงทุนตรงนี้นะฮะ
ค่ะ และที่สำคัญจะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นหลายพันคนด้วยนะคะ